2 นาทีกับการเก็บผักสลัดกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของสลัดเลยค่ะ ผักสลัดนี่แหละค่ะ เคยมีปัญหาเหมือนเจ๊กุ้งไหมคะ บางครั้งซื้อมานะคะ ทานไม่ทันจริงๆค่ะ วันนี้นะคะ 2 นาทีกับการเก็บสลัดนะคะ เก็บยังไงเนาะให้คงความกรอบไว้นะคะ วันนี้มีวิธีค่ะ ไม่ยุ่งยากจริงๆนะคะ สามารถเก็บได้ 1-2 สัปดาห์ค่ะ ยังคงความกรอบอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวตามเจ๊กุ้งไปดูเลยค่ะ วิธีการเก็บสลัดนะคะ ผักสลัดนี่แหละค่ะ เก็บยังไงเนาะไปชมเลยค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ใครที่ซื้อผักสลัดมานะคะ สังเกตดูนะคะ ถ้าใบไหนเขาเสียเนี่ยให้แกะออกได้เลยค่ะ ถ้าเขาไม่เปื้อนจริงๆนะคะ ไม่แนะนำให้ล้างค่ะ แต่ถ้าเขาเปื้อนมากๆนะคะ ล้างเสร็จเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือต้องปล่อยให้แห้งให้สนิทก่อนการเก็บค่ะ อันนี้เจ๊กุ้งซื้อมาไม่ค่อยเปื้อนนะคะ เจ๊กุ้งยังจะไม่ล้างค่ะ จะเก็บก่อนนะคะ เมื่อจะนำมาทานค่อยมาล้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ถ้าใครล้างนะคะ เจ๊กุ้งแนะนำให้ผึ่งให้แห้งให้สนิทค่ะ หลังจากแห้งแล้วนะคะ ใช้กระดาษซับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่อยนำไปเก็บค่ะ เรามาดูขั้นตอนการเก็บกันเลยค่ะ เตรียมกระดาษ A4 มา 1 แผ่นนะคะ ทำการห่อที่ก้านของเขาเลยค่ะ ตามภาพนี้นะคะ เราจะห่อที่ก้านค่ะ เพราะว่าไม่ให้ใบเขาช้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้นำถุงพลาสติกค่ะ ที่เราหิ้วเนี่ยนะคะ เป็นถุงที่สะอาดนะคะ ใส่ลงไปในถุงได้เลยค่ะ ใส่เป็นแนวตั้งลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะนำหนังยางนี่แหละค่ะ มารัดให้แน่นเลยค่ะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ วิธีนี้สามารถเก็บได้ 1-2 สัปดาห์เลยค่ะ ผักก็ยังจะคงความกรอบอยู่นะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ เราต้องเขียนวันที่นะคะ แล้วก็ชื่อผักไว้ที่หน้าถุงด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาเราหยิบออกจากตู้เย็นนะคะ เราจะได้ทราบว่าถุงนี้คือผักอะไรนะ เพียงแค่นี้ละค่ะ เราก็จะมีผักสลัดกรอบๆไว้ทาน 1-2 สัปดาห์เลยละค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งเลยค่ะ เจ๊กุ้งลองมาแล้วนะ ได้ผลดีทีเดียวเลยละค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ